สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ชวนชมมานะคะค่ะก็คือตัวนี้ทำรากตะขาบเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาแต่งรากตะขาบนะคะว่า ก่อนที่จะลงดินก็ต้องแต่งก่อนนะจะได้สวย ทีนี้ก่อนจะแต่งรากตะขาบก็ต้องมาเลือกนะคะว่า เราจะเอาตัวไหนไว้แล้วก็เตรียม เอาออกนะคะก็ ใช้ มีด แกะสลักนะคะจะคมหน่อยนะคะในการเอาออกแล้วก็กรรไกรช่วยบ้างนิดหน่อยนะคะก็ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ นี่ทำแบบมือใหม่เลยนะคะ ทดลอง ก็เบาๆก่อนนะคะ เริ่มจะได้แล้วนะคะ เกือบละ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วอันเล็กๆเอากรรไกรตัดง่ายกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าถูกหลักหรือเปล่านะแต่ว่า มันตัดง่ายดีก็เลยทำ แบบนี้แหละมือใหม่ทำถูกผิดไม่รู้นะคะ บางทีเขาอาจจะต้องให้เอามีด ตามที่ดู YouTube เขาบอกให้เอามีดคมๆนะคะ เอาออกอันนี้ ก็ สไตล์มือใหม่ค่ะตรงไหนง่ายเอานั้นแหละ เสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งออกมาก็จะประมาณนี้ นะคะ